สวัสดีครับ พบกันเลยนะครับ พวกเราปลาดุกหนองคายนะครับ ผมไปโตมงคลนะครับ วันนี้ทางฟาร์มปลาดุกหนองคายนะครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดหนองคายนะครับ และก็สำนักงานประมงจังหวัดหนองคายนะครับ ที่จะเข้ามาศึกษาดูงานนะครับ และพาเกษตรกรจำนวนหนึ่งมาด้วยนะครับผมส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเข้าไปดูกันในคลิปได้เลยครับผม
ฉะนั้นคือความรู้ตรงนี้วันนี้นะผมเอามาให้แบบฟรีๆนะครับประมงเลี้ยงข้าวด้วยแม่เอาปลาไปต่อให้ไปเอาไปพันๆเป็นหมื่นนะเลี้ยงไม่เป็นตายหมดตายหมดฉะนั้นคือวันนี้ผมจะเอาความรู้ความรู้ที่แม่เอาไปทำแล้วงอกเงยก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงตอนแรกๆเนี่ยผมเลี้ยงแค่ สามสี่ บ่อเองถูกไหมครับพอปั๊บวันนี้สองปีนะครับสองปีแปดสิบบ่อผมจะไม่บอกว่ากำไรเท่าไหร่แต่ถ้าผมทำขยายแล้วไม่ได้กำไร ผมไม่ทำถูกไหมครับอ่าผมจะขยายทำไมถ้าขยายแล้วยิ่งจนยิ่งจนยิ่งจนผมกินข้าวไม่ได้กินขี้นะแม่ทุกคนกินข้าวเหมือนกันฉะนั้นคือพอเรารู้แล้วว่าเอ้ยมันได้เราก็ขยายเพิ่มถูกไหมครับทุกคนมาเนี่ยโอเคบางคนอาจจะมีที่บางคนอาจจะพอมีตังค์มีที่กู้นะครับวันนี้ผมบอกได้เลยว่าตอนที่ผมมาสร้างตรงนี้ผมใช้เงินมาซื้อที่ตอนซื้อที่เสร็จปั๊บกว่าจะได้ทำผมขุดดินเป็นหลุมไปหมดละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บ่อนี่แหละเป็นหลุมหลุมละงานหลุมละงานหลุมละงานพอวางเสร็จปั๊บผมก็ใช้ตังค์ซื้ออีกซื้อดินมาถมกลับอ่าเมื่อกี้บอกว่าแม่แกเป็นเป็นญาติกับพี่ถาที่มีแมคโครน้อยอ่ะแกอยู่กับผมตั้งแต่เริ่มฟาร์มบ้านแกอยู่เนี่ยฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับแม่ใช่ฝั่งตรงข้ามแกก็ยังคิดว่าเออไอ้นี่มันบ้าเว้ยอ่ามาเลี้ยงได้ยังไงตรงนี้เราเลี้ยงปลาดุกอีกเราทำอย่างนี้อีกลองไปถามพี่ถาเลยนะครับพี่ถาเรียกผมว่าอาจารย์นะอ่าแม่ลองไปถามนะครับพี่ถาเรียกผมอาจารย์ทั้งพี่ลุงด้วยอ่า วันนี้มากี่คนก็แล้วแต่นะครับผมจะเอาวิชาผมทั้งหมดให้พอลองเลี้ยงปลาดุกเขาบอกว่าปลาดุกแม่งโคตรง่ายเออหมูไม่ค่อยตายเออเขาบอกว่าปลาดุกเลี้ยงง่ายมากไอเราก็หลงเชื่อเออง่ายเว้ยก็ลองมาเลี้ยงดูไม่ง่ายแม่ไม่ง่ายเพราะเราเลี้ยงเยอะถ้าแม่เลี้ยงบ่อละตัวเนี่ยรอดเผอิญผมใส่ไปบ่อละสองหมื่นห้าอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปดูแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องนี่ได้ดูแน่นอนเดี๋ยวผมสร้างความตื่นเต้นก่อนอย่าหัวใจวายก่อนเออเผอิญผมใส่ไปบ่อละสองหมื่นห้าพอมันเห็นหน้ากันปะกันอีกแล้วปะกันอีกแล้วเจอกันทั้งวันมันดิ้นกันอยู่ในนั้นทั้งวันอ่าไม่ง่ายนะครับพอเราเริ่มเลี้ยงเราเริ่มรู้พอมันเริ่มตายนะครับพอมันตายเราก็จำความรู้สึกมันไว้ว่าเอ้ยเราทำแบบนี้มันตายอ่าปั๊บเราก็ลงทุนเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแม่อยากรู้ไหมว่าทำไมฟาร์มนี้ถึงชื่อฟาร์มปลาดุกหนองคายอยากรู้ไหมโอเคผมเป็นคนสงขลาครับผมชื่อออยมีในชื่อฟาร์มว่าชื่อผมไม่มีนะอ่าฟาร์มปลาดุกหนองคายมันไม่มีชื่อผมเลยอ่าไม่มีชื่อบ้านผมด้วยคนที่เนี่ยชอบบอกว่าเอ้ยมึงไม่ใช่คนที่นี่อ่าแต่ผมบอกว่าไม่ใช่ผมเป็นคนไทยแล้วเราอยู่ตรงไหนตรงนั้นต้องเจริญแม่ พ่อเอาน้ำขึ้นมาข้างบน
ครับผม เมื่อกี้ก็พี่ออยได้พูดรายละเอียดไปแล้วนะครับคร่าวๆว่าวันนี้ที่เกษตรกรกับประมงทีมประมงมาเนี่ย
เหมือนเราเลี้ยงอยู่หลังเขื่อน วางท่อมา เปิดวาล์วน้ำปั๊บใช้ได้เลยถูกไหม
เอ่อจะได้เจออะไรกับในฟาร์มบ้าง
ค่าไฟไม่ต้องจ่าย
โอเคตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะพาทัวร์ฟาร์มนะครับ
อ่าอันนี้ข้อหนึ่ง จำไว้เลยนะครับ
ว่าแต่ละจุด
พ่อต้องเลี้ยง
เริ่มตรงไหนไปตรงไหนและจบที่ตรงไหน
หลังเขื่อน ทำคันดินไม่ต้องขุดลง
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมวันนี้เราก็เดี๋ยวมาคุยกับเกษตรกรนะครับ คนที่มาร่วมสัมมนานะครับ เดี๋ยวให้พ่อเขาแนะนำตัวนิดหนึ่งพ่อชื่ออะไรครับผม
ครับผมชื่อนายสุกันพลขยัน
อยู่บ้านอยู่ที่ไหนครับพ่อ
อยู่อยู่บ้านวหาด
อ่า
ตำบลบ้านเดือ
อ่า
คือแตกต่างจากเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อืม
คืออันนี้มันอยู่เลี้ยงแบบระบบ
อืมใช้ระบบ
ระบบน้ำออกน้ำเข้าก็รู้ หมายความว่าคือเวลาจะเปลี่ยนน้ำนี่เราก็ไม่ต้องใช้เครื่องดูดออก
อืม อืม
คือเขาจะใช้ระบบท่อ
อืม
ลักษณะแบบว่า เอาข้างหนึ่งลงบ่อ
<laughs>
อีกข้างหนึ่งก็ไปเอาน้ำแล้วก็บุดแล้วเอามาลงรีบลง
อ่าหรือระบบนี้เขาเรียกว่า
อากาศมันจะดูด
ระบบนี้เขาเรียกว่าการลักน้ำนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟ
ครับ ครับ
อ่าก็คือใช้ท่อนี่แหละครับดึงน้ำออกมา
ครับได้ท่อ ดึงน้ำ
อ่าครับผม
แต่ แต่ผมดูแล้วเนี่ยการทำบ่อนี่ก็รู้สึกว่าง่าย
ทำง่ายเนาะ
ทำง่ายเพราะว่า ทำด้วยผ้าใบ
อืม
และโครงสร้างก็ทำด้วยพลาสติก
อืม
ท่อน้ำเรา
อืม
มาทำ
อืม
อันนี้ผมคิดว่า เกษตรกรผู้ที่เข้าโครงการรัฐวิสาหกิจของของชุมชนนี่
อืม
กลุ่มกลุ่มวิสาหกิจนี่ผมว่าควรจะรวบรวมสมาชิกตั้งฟาร์มแบบนี้ได้ถึงถึงรวมตัวกันไม่ได้ก็ให้คิดว่าเราไปทำเป็นครัวเรือนเราก็ยังดี
ก็ได้ใช่ครับ
ก็ยังดีครับ
ครับ ถึงแม้ไม่ได้เข้าโครงการก็คือเอาความรู้ตรงนี้นะครับ
ครับ
ไปปรับใช้กับกับที่บ้านของตัวเองนะครับ หรือที่ฟาร์มย่อมๆของในภายในบ้านนะครับทำได้ เพราะว่าอันนี้เราใช้พื้นที่น้อยนะครับบ่อหนึ่งลงปลาอยู่ที่ประมาณสักสองหมื่นตัวพอ เยอะมากนะ
ถือถือว่าสองสองหมื่นตัวเนี่ยผมว่าถ้าถ้าเกษตรกรอย่างเราเราคือคือมันมากเกินไป
หนาแน่นเลยนะ ถ้าเลี้ยงในเลี้ยงในบ่อดินน่ะสองหมื่นตัวพ่อคิดว่าต้องใช้เท่าไหร่ ใช้พื้นที่เท่าไหร่ถ้าบ่อดิน
บ่อ บ่อดินนี่ประมาณสองสองงานนี่ก็
<laughs>
อย่างน้อยก็
ใช่ไหมต้องมีสองสามงานเนาะ
หมื่น หมื่นตัวนี่ก็ถือว่าแน่นแล้ว
อืมแต่อันนี้บ่อผ้าใบนะครับ
ครับ อันนี้บ่อเข้าไป
กว้างคูณยาวแค่ห้าเมตรเองนะครับ
คือห้าคูณห้า
อืม
ที่ที่เขาทำเนี่ยห้าคูณห้าคือคือเราต้นทุนน้อยๆอย่างเราเนี่ยคือเราลงสักหมื่นตัวก็พอ
หนาแน่นมาก อืม
ถือว่าเยอะแล้วบ่อหนึ่งนะถ้าครอบครัวไหนที่มีโอกาสที่ได้มาดูได้ไปทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ยผมว่ามีรายได้ประจำไม่ไม่ผมคิดว่าไม่เดือดร้อนให้ให้ทำได้แบบแบบที่ฟาร์มเขาทำนี่
อืม ครับก็ขอบคุณนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆ อีกโครงการหนึ่งนะครับ ของสำนักงานประมงจังหวัดนะครับ จังหวัดหนองคาย โอเค วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานกันต่อครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับพี่โชคนะครับ เป็นคนที่พาเกษตรกรมาดูงานในฟาร์มปลาดุกของเรานะครับ สวัสดีครับพี่โชค
ครับสวัสดีครับ
รบกวนพี่โชคแนะนำตัวกับอ่ากับทางเพจหน่อยครับ
ครับผมชื่อนายโชควัฒน์ภูรินทร์ณัฐภูมิเป็นนักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมงสำนักงานประมงจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับวันนี้พี่โชคพาเกษตรกรมาดูฟาร์มเรานี่พามาดูด้วยอะไรครับผมสาเหตุอะไรเอ่ย
ครับเป็นโครงการเกษตรแปลงใหญ่ด้านประมงฮะก็คือเกษตรกรที่รวมกลุ่มแล้วก็เลี้ยงปลาดุก ในเขตตำบลบ้านเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับจำนวน สี่สิบเอ็ด รายนะฮะสนใจที่จะมาดูงานการเลี้ยงปลาดุกของฟาร์มปลาดุกหนองคายนะฮะซึ่งเสี่ยออยเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ซึ่งเป็นการเลี้ยงปลาดุกที่น่าสนใจเนื่องจากเป็นการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบ นับว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่แล้วก็สร้างผลผลิตสูงผลตอบแทนคุ้มค่าแล้วก็สามารถส่งตลาดอย่างต่อเนื่องได้ตลอดทั้งปีนะครับ
อืม ทำไมพี่ถึงเลือกฟาร์มปลาดุกหนองคายครับ
ครับเหตุผลที่เลือกเพราะว่าฟาร์มปลาดุกหนองคายเนี่ยนะฮะ มีชื่อเสียงในการเลี้ยงปลาดุกแล้วก็เป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ การสร้างนวัตกรรมก็คือใช้เทคโนโลยีใช้วิธีการด้านการประมงด้านการเกษตรเข้ามาประยุกต์ ในอาชีพของเกษตรกรให้มีการ ทำงานที่ง่ายขึ้นผลผลิตสูงขึ้น ผลตอบแทนที่ดีมากขึ้น เกษตรกรไทยในในยุคปัจจุบันนี้ฮะจะต้องมีการปรับตัวแล้วก็มีการพัฒนาตนเองในการผลิตสินค้าประมง สินค้าเกษตรต่างๆให้มีผลผลิตที่ดีขึ้น มาตรฐานขึ้น ผลตอบแทนสูงขึ้นลดต้นทุนนะฮะแล้วก็มีการรวมกลุ่มเพื่อการตลาดเพราะฉะนั้นฟาร์มของเสี่ยออยซึ่งเป็นชื่อฟาร์มว่าปลาดุกหนองคายเนี่ยเป็นฟาร์มที่มีนวัตกรรมที่เหมาะสมที่เกษตรกรสามารถที่จะนำไปพัฒนาการเลี้ยงปลาดุกของตนเองเพื่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจของจังหวัดหนองคายในกิจกรรมด้านประมงที่มีอนาคตที่สดใสต่อไปครับ
อืมโอเคเอ่อขอให้พี่โชคทิ้งท้ายอะไรกับฟาร์มปลาดุกหนองคายนิดนึงครับพี่
ครับก็ฟาร์มปลาดุกหนองคายนะฮะก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดหนองคายให้กับกรมประมงนะฮะแล้วก็มีข้อมูล ข่าวสารต่างๆฮะลงใน Facebook ลงในระบบ YouTube ต่างๆ กระจายไปทั่วประเทศไทยนะฮะก็มีหลายจังหวัด นำระบบการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบไปเลี้ยงนะครับแล้วก็เกิดผลผลิตกระจายทั่วประเทศไทย ซึ่งการเลี้ยงปลาดุกนะฮะตอนนี้ตลาดยังต้องการอีกมากฮะไม่เพียงพอ ของเสี่ยออยเนี่ยฟาร์มปลาดุกหนองคายเนี่ยไม่พอขายนะครับ ถ้าถ้าปลาดีมีคุณภาพ อร่อยมีมาตรฐานไร้สารตกค้าง ตัวสม่ำเสมอ สีเหลืองสวยนะฮะเป็นปลาดุกคล้ายๆปลาดุกธรรมชาติ กินอาหารเม็ดซึ่งเป็นอาหารที่ถูกสุขอนามัยนะฮะ เพราะฉะนั้นผลผลิตไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ตอนนี้ตลาดต้องการเยอะมากไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคครับผม
อ๋อครับผม ก็เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจนะครับก็รวมกลุ่มเข้ามาแล้วก็มาปรึกษาที่สำนักงานประมงจังหวัดได้เลยนะครับหรือเข้ามาพบพี่โชคก็ได้นะครับว่าโครงการนี้ เป็นแบบไหนแล้วทำยังไงถึงจะได้เข้าไปอยู่ในโครงการได้นะครับผมใช่ไหมครับพี่
ครับผมโครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่นะครับของ กรมประมงฮะภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะรับสมัครกลุ่มเกษตรกรทุกปีนะครับ เป็นกลุ่มเกษตรกรนะฮะต้องสามสิบคนขึ้นไปนะครับหรือหรือพื้นที่สามร้อยไร่ขึ้นไปนะครับ
อืม ครับ สามร้อยไร่ขึ้นไปใครสนใจนะครับเข้ามาติดต่อที่สำนักงานประมงหรือว่าขอพบพี่โชคได้นะครับแล้วก็มาดูว่าโครงการนี้เป็นยังไงเข้าข่ายไหมเราค่อยมาดูกันอีกทีว่า ในเกษตรกรในจังหวัดเนี่ยจะจับกลุ่มกันได้ไหมเพื่อเข้าโครงการนี้นะครับผมโอเควันนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเกษตรกรทุกท่านก็ได้ดูแล้ว ตอนนี้กำลังไปทานข้าวกัน ใครที่สนใจนะครับอยากจะรู้ว่า เป็นยังไงเข้าไปดูในเพจได้นะครับเพจปลาดุกหนองคายหรือ Channel YouTube ของปลาดุกหนองคายนะครับแล้วก็ทางเราจะแชร์ไปที่เพจของกรมประมงด้วยนะครับไปดูกันได้นะครับ อี พี หน้าเรามีอะไรจะนำเสนอก็เข้าไปติดตามชมกันได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ครับผม วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา